สวัสดีครับ นี่คือฝรั่งเฟิ่นหงหมี่ ต้นนี้เพิ่งปลูกได้แค่3 เดือนนะครับ ก็ติดดอกออกผลแล้ว ติดลูกแล้วด้วย เป็นฝรั่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกมากครับ เพราะว่าให้ผลดกมากๆ นี่แค่3 เดือน แล้วปลูกไม่ได้ดูแลอะไรเลย ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไม่ได้รดน้ำอะไรเลย แต่มันเขาก็ยังอยู่รอดได้ ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากครับ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็มาเพิ่งกลับมากลับบ้านสงกรานต์มา ขนาดพลาสติกก็ยังไม่ได้เอาออกเลย นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ว่า ปลูกแล้วไม่โตเพราะว่าไม่ได้เอาพลาสติก ตรงแผลรอยกิ่งทาบออก ทำให้มันบีบรัดแล้วก็มันโตช้า ถ้าปล่อยทิ้งไว้ อาจตายได้ จริงๆแล้วปลูกได้แค่เดือนเดียวก็ควรจะเอาออกได้แล้ว แล้วก็มีกิ่งแขนงจากต้นตอนะครับ ก็ควรจะเอาออกด้วย ตรงนี้ ไม่ควรจะเอาไว้ ถ้าเอาไว้แล้วมันจะแย่งอาหาร ของกิ่งพันธุ์ดี มันกิ่งพันธุ์ดีก็จะโตช้า นี่คือตอฝรั่งขี้นกครับ โตเร็วมาก เอาออกให้หมด อย่าเอาไว้ ฝรั่งขี้นก ครับ เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกมากนะครับ เฟินหงหมี่ รสชาติมันก็จะใกล้เคียงกับ หงเปาซือครับ ใกล้เคียงกันแต่ลูกจะใหญ่กว่า แล้วก็ดกกว่า แต่ผมว่าจะไม่เอาไว้นะครับ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวต้นเขาจะโทรมจะโตช้า เราต้องเด็ดออก เพราะต้นมันยังเล็กอยู่ มาแล้วก็เด็ดออกเลยดีกว่า ยากกรรไกรตัด ส่วนใบแก่ๆก็ลูดออก จะได้แตกยอดใหม่ เฟินหงหมี่แตงโม ฝรั่งแตงโม ก็ถือว่า ดกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปลูกได้3 เดือน ออกดอกเต็มต้นแล้ว ก็ต้องเอา เทปพันกิ่งออกเหมือนกัน เอาไว้ ไม่ดี โห ต่อฝรั่งขี้นก เต็มเลย ต้องเอาออก ปล่อยไว้ไม่ได้ ส่วนดอกก็ต้องเด็ดออกครับ เพราะว่าต้นเขายังเล็ก มันจะโทรม ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งด้วย ฝรั่งแตงโม จากเมื่อวานฝนตก ทั้งวันเลยครึมๆ วันนี้ตอนเช้ามาแดดออก อากาศสดชื่นแจ่มใส ต้นไม้งาม ครับสำหรับ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ